จุงกะสวัสดี FC មនុស្សติดตามเรื่อยๆ គ្នាណាที่ FC ติดตามแม่ครูที่ចូលមកមើល เข้ามาดู ไม่มีอะไรมากนะ เคี้ยวหมาก โอ้ ไม่รู้จะทำยังไง เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ได้เดินเล่นเดินรำ อยู่จะรับรักษาคนก็กลัวติดโรค อีกอย่างหนึ่งก็เจ็บคอดูบวมอีกข้างหนึ่ง เป็นโรคภูมิแพ้ไอ และเราก็ระแวงทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นมีโรคโควิดมา เราก็เป็นภูมิแพ้ บางทีก็ไอกินปลาร้า ถ้ากิน 2-3 วันติดกันก็ไอ ไอแล้วก็หอบ ตังค์ก็ไม่มีจะใช้ ตาแฟนก็ไม่ได้ทำงาน แต่ก่อนก็แกก็ทำงาน ตังค์ก็พอมีบ้าง ได้ใช้ เก็บได้นิดๆ หน่อยๆ ก็มาทำบ้าน ว่ากะว่าทำพอทำครัว กะว่าทำสักเท่านี้ งบมีเท่านี้ ไว้ใช้เท่านั้น ทำไปทำมาหมดทั้งงบที่ตั้งเอาไว้ แล้วก็หมดไอ้ที่ว่ากะว่าเหลือใช้บ้างหมด โอ้ย ย่ำแย่ ไม่รู้จะทำยังไง ปีที่แล้วข้าวก็ไม่ค่อยได้ ได้แค่ประมาณกี่ถุงปุ๋ย หมาก็เยอะ หมาห้าตัว ไก่อีก ไม่รู้จะพอกินได้ถึงเกี่ยวข้าวหรือเปล่า นี่ลำบากที่หมาเยอะนั่นแหละ ถ้าหมาไม่ค่อยเยอะก็ไม่เป็นไร หมาห้าตัวอีก น่าจะต้องซื้อกับข้าว น่าจะข้าว ไอ้ตอนที่งานการได้เดินเล่นเดินรำบ้าง พอมีรายได้บ้าง ในตาก็ทำงาน เหมางานรับจ้างเขาบ้าง พอมีใช้ พอมาโดนเศรษฐกิจแบบนี้เงินก็ไปต่อเติมบ้าน งบตั้งเอาไว้แค่นี้ไปเตลิดงบไปอีก หมดเลย ปีนี้ฝนฟ้าไม่ตกอีก หวยที่เคยซื้อถูก ปีนี้ 2 ปีแล้วไม่เคยถูกกับเขา แม่ครูก็ไม่ค่อยสบาย เจ็บคอ เป็นภูมิแพ้เดี๋ยวก็ พอฝนตกฝน ริน ไม่สบายแล้ว ไอ หายใจไม่ออก ไอโรค โควิดอีก กลัวระแวงทุกอย่าง ก็เลยอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่เครียดเครียดแต่ไม่รู้จะทำยังไงเครียด มาก นั่งก็กระเวงล้าน ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไปซ่อมข้าว ก็ ซ่อมเดือนหนึ่งก็เลยว่านานแล้วก็หยุดบ้าง ไอ้ที่ซ่อมก็เสร็จบ้างเหลือบ้าง ไอ้ที่ นา ดินทรายก็ยังไม่ได้ซ่อมไม่มีน้ำสักทีมีนาโคกพอได้ซ่อมพอเราไปซ่อมเราก็มีกำลังใจว่าข้าวจะแพงหรือจะถูก อย่างน้อยก็ให้มีข้าวไว้กินขายบ้าง อย่างนี้แหละคนเราที่ เคยทำงานทำการพอไม่ได้ทำเงินก็ไม่มีใช้ คนที่ติดหนี้ติดสินเขาเยอะเขาถึงฆ่าตัวตาย อย่างเราก็มีติดหนี้ติดสินบ้าง แต่ก็ส่วน น้อย อีกอย่างหนึ่งลูกเต้าก็เรียนจบหมดแล้ว เราก็รับภาระแต่ ตายายสองคน ไม่มีเงินใช้ เราก็พอ ทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆพอได้ใช้บ้างลูกซื้อกับข้าวบ้าง ก็พอได้ให้กินถ้า เหมือนแต่ก่อนไหนจะลูกเรียนไหนจะ หาเงินใช้ในครอบครัวไหนจะ บุญทานเดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่บอก ทุกปีทุกปีแต่ปีนี้ไอ้โควิดมา เรื่องบุญเรื่องทานก็ไม่ค่อยมีแต่ไม่มีตังค์ จะถึง ศาสตร์ ใหญ่ ขึ้นโดนตาเลิงโดนตาก็ยังไม่มีตังไปซื้อของมา ขึ้นกับเขา โอ้ไม่รู้จะทำยังไง จะซื้อหวยก็ไม่ถูก งวดนี้ไม่ได้ซื้อกับเขา ก็เลยว่ายังน้อย ก็ไม่ต้อง ถ้าซื้อผิดก็ต้องหาตังไปให้เขาไม่ได้ซื้อแล้วก็แล้วไปฝันว่าให้ซื้อ53กับ25แต่แม่ครูก็ว่ามี7 70 71ไม่เกิน72ก็คิดว่าอย่างนี้ แต่ก็คิดไว้เองแต่ธรรมดาก็ซื้อไม่เคยถูก มีแต่เฉียดไปเฉียดมา เหงาก็เลยคุยบ้าง คนติดตามเป็นหมื่นแต่ไม่เคยได้เอาลงนอกจากเราเดินรำจะเอาอย่างอื่นลงก็ไม่รู้จะเอาอะไรลง อีกอย่างหนึ่งก็พูดไม่ค่อยคล่อง โอ้นู่นอีกตัวหนึ่งล้านอีกคนโตตื่นแล้ว นอนไปเดี๋ยวยายจะเวงคนเล็ก อยู่ไปวันวันหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าคนเราจะติดโรคแบบไหนจะตายแบบไหนบางทีก็คิดเหมือนกันว่าเราถ้าเราตายไปเราจะอยู่ไปอยู่แบบไหนอยู่ยังไงทรมานขนาดไหนว่าจะหมดลมหายใจกว่าที่เราจะสิ้นลมเห็นแต่เขาทรมานคนเราถ้าไม่ทรมานตายแล้วก็แล้วแต่ก็ยังคิดว่า คนเราเกิดมาไม่รู้ว่าบุญกุศลที่เราสร้างดวงชะตาเราจะอายุเท่าไรจะตายแบบไหน ก็ยังไม่รู้ ถ้าเราตายไปเราจะเดินหนทางไปยังไงอยู่ยังไง วัดวาทุกวันนี้บุญทานก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนก็ทำบุญทำทานทอดผ้าป่าแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทอดผ้าป่าก็บุญทานก็ทำบ้างแต่ก็ไม่เยอะแต่วัดก็ไม่เคยได้ไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรก็ไม่เคยได้กรวดยิ่งแต่โรคเยอะทุกวันนี้ ถ้าเราไปเราก็คิดว่าก็อยู่ไม่ได้นานกลัวโรคเราก็ไม่ได้ว่าจะกลัวมากแต่เราก็ไม่อยากติดไม่อยากเพราะบ้านก็มีหลานตัวน้อยติดมันก็ลำบาก เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้ถ้าอากาศชื้น จะหายใจลำบาก ขนาดเราก็อายุ50กว่าแล้ว สงสัยจะอยู่ไม่ถึง60ตายก่อน ตายก็อย่าให้ทรมานก็ คิดว่าอย่างนี้ แต่ก่อน 2-3 ปี 3-4 ปีที่แล้วชอบ เอาถุงแบบนี้แหละ ชอบเอาไปจุดไฟ คนเขาบอกว่าห้ามเอาถุงแบบนี้จุดไฟเพราะ มันจะสะสมเป็นโรคตัวเองเราก็คิดว่าตัวเอง คือ แข็งแรงสงสัยจะไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ค่อยฟังเขา พอหุงข้าวช่วงเช้าช่วงเย็นก็เอาจุดตลอด พอมันสะสมไปนานๆอากาศเย็นอากาศชื้นก็จะเป็นหวัดเหมือนเป็นหวัดเหมือนจะไข้ พอ โดนควันมากๆจะไอและจามหอบ เราก็เลยย้อนคิดว่าแต่ก่อนเราจุดถุง ประจำ พอลูกเขามาอยู่บ้าน เขาก็ มีแก๊สมี เครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกอย่างเราก็ไม่ต้อง จุดไฟ ถ้าจุดไฟตั้งแต่นั้นมาสงสัย เป็นมากกว่านี้ เพราะไม่ได้จุด3 ปี 4 ปี 4 ปีจะ5 ปีตั้งแต่ ลูกเข้ามาอยู่บ้านเราก็ไม่ได้จุดไฟเราก็ทำกับข้าวขนาดทำกับข้าวในกระทะควันลอยขึ้นมา บางคนเขาจุดขยะ ได้กลิ่นก็ไอ จามหอบ มันทรมานแต่ก่อนจะเปะปวดหัว ปวดหัวประจำทุกวันนี้ก็กินยานั่นยานี่ก็ไม่รู้ว่าหายเพราะอะไร ก็ยังดีกว่าแต่ก่อน คิดว่าอย่างนี้ ไม่มีอะไร มากคุยเล่น จะร้องกันตรงกันตรึมอะไรกับเขาก็ร้องไม่เป็น ถ้าแม่ครูขอให้ ดูแม่ครูไปเรื่อยๆ คลิปไหนก็ให้ช่วยดูหน่อย เพราะทุกวันนี้ก็ ใส่ YouTube ไม่ได้ได้รายได้อะไรหรอกเพราะคนดูน้อย ถ้าใส่เรื่อยๆทุกวันทุกวันวันสองสามคลิป ก็พอ มีคนช่วยดูก็ใส่เรื่อยๆ อีกอย่างก็ไม่รู้จะใส่อะไร อยู่ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ บางทีเหงาก็เลยคุยเล่น จะดูดวงดูตำรา จะถ่าย ให้ดู ส่วนมากคนบางกลุ่มเขาก็ไม่เชื่อ บางคนก็เชื่อ แต่ก็ แม่ครูก็เลยบอกว่า คนที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องดู ก็ของอย่างนี้ก็ไม่ได้ให้เชื่อ ก็เราก็ ดูพิจารณาดู ว่าเป็นยังไง มันมีจริงไหม หรือไม่มี ก็ดูแค่นี้ อย่างขนาดอย่างแม่ครูก็เหมือนกันส่วนมากก็ เชื่อคนยากเหมือนกัน แต่เราเป็นตัวเองก็เลย ก็ต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆ แต่ก่อนแม่ครูจะเป็นตัวเองและทรมาน เหมือนคนบ้าคุมสติไม่อยู่ยิ่งกินยาก็ยิ่งเป็น คนที่ไม่ได้เป็นเขาก็ไม่เข้าใจ คนที่เป็น ก็เราก็ปฏิบัติของที่เราอยู่ด้วย เราไม่เป็นไรเราก็ดี ถ้าเป็นเราก็ไม่ได้ปฏิบัติพอเราปฏิบัติเราก็ดีกับตัวเอง เศรษฐกิจแบบนี้ ปฏิบัติของ ได้ ก็ ให้แต่เราสบายตัวเอง ถึงจะปฏิบัติได้ถ้าของอยู่ด้วยจริง ทำมาหากินจะทำอะไรจะไปพอทำอะไรได้ มันเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ เครียด มาก ไม่รู้จะทำยังไง ก็คลิปนี้ก็แค่นี้คุย เท่านี้เดี๋ยววันหลังก็คุยเรื่องอื่นๆเดี๋ยวจะคุยจะใส่ เรื่องนั้นเรื่องนี้ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ ให้ติดตามแม่ครูไปเรื่อยๆก็แล้วกัน